สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่องเสถียรจันทำ Channel ครับ สวัสดีคืนวันอาทิตย์ที่ 14 นะครับ ตอนนี้ก็เวลาตี 1 10 นาทีครับ จอดพักรถที่ปั๊มพีทีนะครับ ปั๊มพีทีลาดบัวขาวนะครับ 4 ชั่วโมงพักครึ่งชั่วโมงนะครับ รถบรรทุกส่วนมากก็จอดนอนนะครับ ขับบ่ไหวครับ ไปไม่ไหวก็จอดนอนกันเต็มปั๊มเลยนะครับ ทุกปั๊มครับ แทบทุกปั๊ม เต็มทุกปั๊มครับ แต่ว่าปั๊มพีทีก็ดีหน่อยครับ เพิ่นรองรับรถบรรทุกครับ แต่ว่าปั๊มสีฟ้าบางปั๊มก็บ่ให้รถบรรทุกเข้าจอดเลยครับ แม้แต่เข้าจอดซื้อของก็บ่ให้เข้าครับ ปั๊มสีเขียวนี่ดีแน่นะครับ มีหม่องจอดหม่องพักนะครับ มีห้องพักฟรีนะครับ สำหรับสมาชิกแม็กการ์ดนะครับ มีห้องพักห้องนอนให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับสมาชิกปั๊มเพิ่นนะครับ ผมก็ได้แวะจอดพักนะครับ ตามกฎหมายขนส่งนะครับ ขับ 4 ชั่วโมง พัก 30 นาทีนะครับ พีทีลาดบัวขาวนะครับ พอได้จอดอยู่ครับ หลังจากออกมาจากบริษัท 4 ทุ่มครับ มาฮอดลาดบัวขาวตี 1 นะครับ จอดพักรถเข้าห้องน้ำนะครับ คืนวันอาทิตย์ในท้องถนนก็สิเงียบเหงาแน่นะครับ รถก็สิหลายแน่ แต่ขาเข้านะครับ นี่ครับ ของผมครับ ปลายทางยโสธรนะครับ บิ๊กซียโสธรนะครับ นี่นะครับ นั่นครับ ห้องพักพนักงานขับรถครับผมครับ แม็กแคมป์นะครับ พักฟรีนะครับ แค่มีแม็กการ์ดนะครับ ซูมมาดูนะครับ นะครับ วิธีพอได้จอดกินกาแฟอยู่ครับ เราจะได้เดินทางต่อแล้วครับ ขอบคุณสำหรับที่จอดพักนะครับ รถบรรทุกส่วนมากก็จอดนอนในปั๊มครับ ที่พักรถตามกรมทางมันเฮ็ดให้ซุมื้อนี้ก็หลายแล้วครับ จุดพักรถแต่ละหม่องนะครับ ถนนมิตรภาพนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่กับการเดินทางการทำงานนะครับ วันที่ 20 21 นะครับ อยู่เทศบาลตำบลโคกจานนะครับ งานดอกจานบ้านนะครับ ว่าสิกลับบ้านสิได้กลับบ่นะครับ คืนวันที่ 20 ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ หมอลำครับ 21 สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เราสิไปจ้องหน้าเวทีครับ ช่วงนี้ก็ทำงานกันครับ เพิ่งกลับมาจากบ้านปีใหม่นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็จอดมาครึ่งชั่วโมงแล้วครับ แล้วเดินทางต่อเลยครับผม ครับผม ปั๊บ เดี๋ยวออกเดินทางต่อเลยครับผม นะครับ เดินทางกับวอลโว่นะครับ วอล 370 นะครับ FM ครับ เดินทางต่อแล้วครับ ขึ้นมาเทิงรถก็ภาพก็สิมัวๆ แน่นะครับ เพราะว่ากระจกรถมันสิเป็นฝ้าแหน่จักหน่อยครับ มันก็เฮ็ดให้มัวๆ นะครับ ภาพมัว ส่วนมากรถขาเข้าก็สิหลายนะครับช่วง คืนวันอาทิตย์นะครับ เลนซ้ายทางก็จะไม่ค่อยดีครับ เป็นยังไงครับกล้องชัดบ่ครับ ตอนนี้ก็ใส่ Samsung Ultra นะครับ23ครับ S23 Ultra นะครับถ่ายครับ การเดินทาง การเดินทางคือการทำงาน ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ บ่ค่อยได้ไปหน้าเวทีหมอลำนะครับ เดี๋ยวพ้อกันครับวันที่20 21ครับ งานประจำปีเทศบาลตำบลโคกจานนะครับงานดอกจานบานนะครับ คือ20 21ครับ20ปฐมไสทอปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ21สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ19ก็มีครับ19เป็นบิ๊กวันนะครับ นี่แล้วครับชีวิต โซเฟอร์นะครับทำงาน หลังพวงมาลัยนะครับ อดตาหลับขับตานอนนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับได้ ขับ สองคนนะครับบริษัท มีนโยบายให้ขับ สองคนนะครับ เปลี่ยนกันนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเขตสีคิ้วนะครับ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ วงแหวนสีคิ้วแล้วครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับ เบิ่งแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ ช่องโดนปิดกั้นสร้างรายได้อยู่ครับ ตอนนี้กำลังเริ่มทำชั่วโมงใหม่นะครับ ก็ซอยเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อครับ เพื่อให้ผ่านกฎสร้างรายได้นะครับ ตอนนี้อยู่วงแหวนสีคิ้วแล้วครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับที่รับชมนะครับผม โชคดีมีชัย มีเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ